สวัสดีครับ ป๋าจุ๋ย Channel ครับ
สวัสดีครับ โจ ฮักนะสารคาม
อ่าวันนี้เราก็ มาจัดรายการคู่ อีกวันหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นจัดวันวันละครั้ง
เดี๋ยว เดี่ยวก็มีคู่ก็มีนะครับเดี่ยวก็มีคู่ก็มี
อ่าครับผมก็ แต่ก็จะเป็น คือจะทำรายการแบบนี้บ่อยๆนะครับ คือไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวกลัวจะเบื่อกัน แต่วันนี้เรามีชาอีกแบบหนึ่ง เกี่ยวกับบำรุงสายตานะครับ ให้มองชัดขึ้น นั่นคือสุดยอดนะ ตั้งแต่โบราณมาแล้ว
สมุน สมุนไพรชาใบหม่อนเอาเรามาทราบสรรพคุณกันดีไหม
อ่าให้
สรรพคุณโดยรวมเอาเห็นใบก่อนเห็นใบก่อน
ให้ดูใบด้วยครับ นี่ครับ
อ่าเห็นใบก่อน
นี่ครับ ใบหม่อน
สมุนไพรใบหม่อนนะท่านผู้ชม
ครับผม
ซึ่งในนี้เขามีชื่อเสียงมากนะ
โอ้
เอาละป๋า
แม้แต่เสื้อผ้ายังแพงนะ เม็ดละแพงนะ
โอ้ถ้าถ้าไปทำเป็นใยไหมเนี่ยแบบว่าไปเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะ
อ่า ใช่ ใช่ไปทอผ้าเนี่ยแพงนะครับ
แพงมาก
ผืนหนึ่งแพง นี่ครับ เอาสรรพคุณของเขา
เอาละสรรพคุณแบบ เป็นสมุนใบเนี่ยเขาจะเอาใบมาทำเป็นชาใบหม่อน
อื
ใบจะมีรสขม
ม ครับ
ปนหวานเล็กน้อย
ใช่ใช่
เป็นสมุนไพรยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอด ตับและกระเพาะอาหาร
เฮ้ย โอ้สรรพคุณดีมากเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าออกฤทธิ์ต่อปอดตับและกระเพาะอาหารมันก็จะไปช่วยตรงบริเวณอวัยวะนั้นๆให้ดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าเขาจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปก็ตาม
ครับผม
ป่าครับ
อืม
เอา เรามาพูดกันก่อนว่าสรรพคุณข้อเด่นๆคือ
เรื่องแก้ไอนี่แหละ สุดยอดเลย
แก้อาการปวดศีรษะ
ได้ครับผม
แก้ไอแก้เจ็บคอ
เจ็บคอได้ครับ
แก้ร้อนในกระหายน้ำ
อืม นี่ตัวของเขาล่ะ เด็ดเลยล่ะ
และพวกที่ปวดศีรษะบ่อยๆมาจาก
อืม
อาการเครียด
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นจะเป็นสมุนไพรในการ ผ่อนคลายคลายความวิตกกังวล
ใช่ผมคลายเครียดได้ด้วย นี่
แล้วเดี๋ยวนี้มีโรคภัยมากมาย
อืม
เราต้องทานสมุนไพรผ่อนคลายคลายเครียดด้วยสมุนไพรชาใบหม่อนท่านผู้ชม
ใช่ อืม
และเป็นสมุนไพรที่มี อาเกี่ยวกับระบบประสาท
อ่าใช่ครับ ผ่อนคลายประสาท โอ้พูดมาถึงตอนนี้เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวผมจะพูดถึงเมนูเด็ดให้เลย
ว่า
เออ
ได้เลย
นี่เขาดื่มชาไปก่อน
แหมเรื่องเมนูเด็ดเนี่ยผมว่าคุณน่าจะคุยเรื่องนั้น
นี่ครับ เอาใบของเขานะครับ ใส่ต้ม ไม่ว่าต้มปลา ต้มไก่ ต้มเป็ดอะไรอย่างเงี้ย พอๆรสชาติกลมกล่อมพอๆกับกัญชา
คืออย่างนี้นะป๋าป๋าเห็นไหมที่ตรงตรงตรงข้างหน้าผมเนี่ยน้ำเป็นยังไงสีใสสวยไหม
เออ ครับผม สวยสวยสวย
อันนี้เป็นซองชานะท่านผู้ชม
ครับ
ซึ่งเราได้ทำเป็นซองชาในการต้มดื่มนะครับแล้วก็แก้อาการผ่อนคลายอาการปวดศีรษะนะครับ
อืม ใช่ อืม นี่แหละผ่อนคลายเนี่ย
เจ็บคอแก้ร้อนในกระหายน้ำ
อืมนี่
อ่า
เอาสักหนึ่งสองสามสี่ห้าใบเนี่ย ล้างดีๆมัดเป็นก้อนแล้วใส่หม้อต้มโอ้โหสุดยอด
ต้มไก่เหรอสิท่า
ใช่น้ำหมด
ต้มข่าไก่ใช่ไหม
ต้มไก่ต้มเปรตปลาไหลต้มปลาอะไรพวกนี้ได้หมด
นี่ยิ่งกว่ากัญชานะเนี่ย
โห น้ำหมดก่อนเนื้อ
ไม่อยากจะพูดถึง
เออน้ำหมดก่อนเนื้อนะครับ
<laughs>
คือ
นี่
แล้วเขาเข้าไปช่วยผ่อนคลาย อย่างที่โจฮักนะสารคามพูดนี่แหละ
คืออย่างนี้อ่าป๋า
อืม ครับ
คือจริงๆแล้วนะอ่าถ้าเราจะใช้กัญชาเนี่ยมันมันก็จะผิดกฎหมาย
อืม ใช่
แต่เราใช้ชาใบหม่อนเนี่ย
อืม
มันแก้อาการผ่อนคลายแก้อาการปวดศีรษะแก้อาการเจ็บคอได้ด้วย
ใช่ครับ อืม
แล้วมันมีต่อทางระบบประสาทของเรานะ
ใช่ ช่วยผ่อนคลายช่วยอะไรเยอะแยะตัวเนี้ย
รู้อย่างหนึ่งอะไรหรือเปล่า
อืม
ต้านอนุมูลอิสระ
อืมได้
อ่า
แล้วก็
นะครับ
ระบบสายตาก็ชัดขึ้นนะ
คือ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 ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยก็แล้วแต่นะ
อืม
มันทำให้สายตามองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น
แม้แต่ในงานวิจัยเขาก็เขียนไว้นะ
ใช่
ที่เท่าที่ป๋าจุ๋ย Channel เคยอ่านเคยดูมาก็เยอะแต่ตัวนี้สุดยอดครับ
ป๋าก่อนที่เราจะทำคลิปเนี่ยจริงๆแล้วใบหม่อนเนี่ยมันมีอยู่คู่กับอ่าสวนโจมาตั้งนานแล้วแต่สมัยก่อนเราเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมไง
อืม ใช่มีมาเยอะ
อ่าแม่เราเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็เอาไหมเนี่ยไปขายเพื่อที่จะมาเป็นค่าเทอมลูกเนี่ยอย่างเราเนี่ยเรียนเพราะเรา
อืมอืม
เราเราได้เรียนปวชเพราะไอ้ไหมนี่นะ
ส่วนส่วนใหญ่เก่าๆทุกหมู่บ้านก็จะเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมจะมีต้น หม่อนเนี่ยเยอะ
เอาอย่างนี้ป๋า
อืม <laughs>
ผมมีสวนหม่อนนะที่บุรีรัมย์
เออ อ่า
บุรีรัมย์หกศูนย์นะ
อืม
อันนี้ก็คือหม่อนอีกประเภทหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
อืม ก็เหมือนกันครับ สายพันธุ์ไม่ต่างกัน
ครับ ทีนี้ ที่ที่โจได้ทำเป็นชาอย่างเงี้ย
อืม
มาจากใบหม่อน
อ่า
สายพันธุ์บุรีรัมย์หกศูนย์นะท่านผู้ชม
ครับผม
อ่านะครับ
อืม
ขอบอกเลยนะครับผมก็จะมีนะครับวิดีโอให้ดูแบบโอ้โหแบบวิธีการเก็บวิธีอะไรดูในสวนด้วยนะครับ
<laughs> ก็
แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่สารคามนะ
อืม
สายบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์หกศูนย์นะครับเป็นที่เขามาทำเป็นชาใบหม่อนที่มีคุณภาพมากที่สุด
ครับ อืม ก็จัดว่า เป็นเครื่องดื่มสมุนไพร
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมดื่ม
เดี๋ยวผมผมจะหิ้ว
อืม
หิ้วถุงใบหม่อนก็ออกก่อนหิ้วหิ้วถุงถุงชาใบหม่อนอ่าอันเนี้ย
อืม ครับ
นี่คือโจได้ต้มนะครับ
อืม
ต้มเป็นชาใบหม่อนได้นะครับครั้งเดียวก็ประมาณแก้วหนึ่งได้ท่านผู้ชม
ใช่ใช่
นี่บางทีนะเราได้รับข่าวสารอะไรต่างๆมากมาย
โอ้
ป่าเราไม่อยากจะคิดเลย
คือ
แล้วรู้สึกว่าบางทีมันทำให้ปวดหัวนะ
คือบางทีเราก็ทำให้หดหู่ หลายๆอย่าง
หดหู่นะครับหลายๆอย่างเกี่ยวกับข่าวข่าวทุกวันนี้เกี่ยวกับการระเบิดเอ่อ
คือ
การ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 ระบาดไม่ใช่ระเบิด
คือสถานการณ์ทุกวันนี้
ครับ
ก็เป็นเรื่องอะไรที่ แย่คืออย่างอย่างอย่างเอาอย่างตัวนี้
มันช่วยผ่อนคลายไง
อย่างอุ่นๆเนี่ย
นะฮะ
ชาใบหม่อนอุ่นๆปุ๊บเราบีบน้ำมะนาวลงบีบมะนาวลง มันก็ช่วยได้เกี่ยวกับโรคปัจจุบันนี้
ก็ คือคือแก้ คือแก้การเจ็บคอได้ด้วย
มันจะล้างไวรัสลงไปในท้องหมด
อ่าอันนี้พูดได้นิดนึงนะ
ครับผมไอ้นี่ไอ้นี่มันจะกวาดล้างลงไปหมดละ
เดี๋ยวโดนแบน อือฮึ
ลงไปกระเพาะ เพราะว่าไอ้ไอ้พวกนี้มันจะค้างติดค้างอยู่ที่คอเราประมาณสี่วันเอง
ป๋าจริงๆวิธีการทำก็เหมือนปากปอกกล้วยเข้าปากอ่ะ
อืม ใช่ครับผม
วันนี้ผมจะใช้นะอ่าสำนวน
อืม
ปอกกล้วยเข้าปาก
หรือแม้กระทั่งกินน้ำอุ่นๆมันก็ช่วยได้ แต่สังเกตไหมคนเวียดนามเขาทานน้ำอุ่นกันกับคนจีน
ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็น
ทุกมื้อเลย
แล้วไม่มีที่ว่าจะมีอาการที่แบบว่าอย่างเป็นโรคระบาดทุกวันนี้นะ
อ่า ถ้วยเล็กๆชาใช่ไหม
เออ
ก็กินอุ่นๆทุกมื้อ
แล้วก็มีกับข้าว
อืมแล้วก็กินข้าว
กินเข้าไป นะครับก็ไม่เป็นไรเลย
กินข้าวอิ่มเขาก็ดื่มชา
แต่คนไทยเนี่ยต้องมีน้ำเย็นนะ
ใช่
เออน้ำเย็นก็สามารถทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย
นี่นี่นี่
ไขมันจับตัวกันเป็นก้อน
นี่พูดถึงเรื่องจริงนะครับสังเกตดูว่าเวียดนามจีนอะไรเขาไม่ได้มากมาย
อ่า
ไม่เหมือนอินเดียไทยหรือพม่าหรืออะไรพวกนี้คือไม่ชอบดื่มชากัน
ครับ
ตอนเช้าหรือตอนเย็น
แต่จริงๆอ่าที่ที่ที่
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูซองชาสักนิดหนึ่งนะป๋า
ครับผมอ่านี่นี่นี่
ซองชาเดี๋ยวผมจะเอา ป๋าดูสิ ก็ทำแบบออร์แกนิกเลยนะ
นี่ ครับผมนี่
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับ
นี่ครับนี่ ชาใบหม่อนนะครับ
ชาใบหม่อนนะครับช่วยผ่อนคลายเพราะว่าคนทุกวันนี้นะครับได้รับข่าวสารไม่ว่าจะเป็นส่งผลไปถึงความเครียดเกี่ยวกับการระบาดของโรคภัยนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่เป็นกิน
อืม ครับผม ครับนี่
นะครับไม่มีเงินมีทอง
อืม
เราก็เครียดเราจะใช้สมุนไพรชาใบหม่อนในการแก้การผ่อนคลายแก้การปวดศีรษะ
ใช่ คือไม่ต้องให้คิดมากให้ผ่อนคลายนอนหลับสบาย
ใช่ แล้วแล้วแล้วป่ารู้ไหมว่า
อืม
มันช่วยลดความดันเบาหวานด้วยนะ
อ่ามันได้หมดครับ
อ๋อได้ด้วยนะครับ
แม้แต่ดวงตาเขาก็ช่วยบำรุงสายตาได้
ใช่
คือแต่ที่เด็ดๆที่เป็น เก่งที่สุดก็เกี่ยวกับบำรุงสายตากับแก้ไอ
อือหือ
ตัวนี้
แก้ไอแก้ร้อนในกระหายน้ำ
นี่ครับสุดยอดครับ
อ่า คืออย่างนี้ป๋า
อืม
ถ้าถ้าหากท่านใดที่เป็นที่เป็นร้อนในบ่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงต่อมทอนซิลอักเสบได้ด้วยนะ
อืม ใช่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 
อ่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
เออ
ซองชาท่านผู้ชม
ครับผมนี่แหละครับสุดยอด
วันนี้นะครับเราก็ใช้อ่าสมุนไพรชาใบหม่อนสายอ่าสายพันธุ์บุรีรัมย์หกสิบนะครับ
ครับผม
ผมก็จะมีจอมอนิเตอร์ให้
หรือว่าจะเป็นพื้นบ้านพื้นบ้านของเราก็ได้สรรพคุณของเขาก็โอเคเหมือนกัน
ครับผม ครับ
นะครับชาใบหม่อนลูกหม่อนของเขาก็อร่อย
ครับผม
อืมลูกของเขาก็อร่อย
อ่าคุณรู้ไหมถ้าถ้าถ้าใครปลูกใบหม่อนแล้วนะใครจะปลูกต้นหม่อนเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะมีลูกหม่อนเวลาเราไปเก็บเราจะกินปากแดงปาก
อ่าใช่
อ่าสีสีน้ำสีม่วงกันเลย
หวานอมเปรี้ยวนิดๆอืม
แล้วป่ารู้ไหมมันบำรุงอะไร
บำ
หัวใจ
โอ้บำรุงหัวใจอีก
ผลนี้บำรุงหัวใจ
ครับผมโอ้
ผลใบหม่อนเนี่ย
สุดยอดเลย
แต่ใบที่เรามาทำเป็นชาเนี่ย
อ่า
แก้ร้อนในกระหายน้ำแก้อาการเจ็บคอและแก้อาการปวดศีรษะ
อ่า ใช่ใช่ ครับ
และก็อย่างที่ว่านั่นแหละเชื้อโรคก็ลงกระเพาะไปเลย
อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ต่อปอด
แล้วก็ตับ
ตับและกระเพาะอาหาร
อ่า อ่า
ได้อย่างลงตัว
สุดยอดครับเรื่องดีๆนะครับ
นะครับ ชาใบหม่อน
สมุนไพรไทยที่คู่บ้านคู่เมืองเรามาเลยแหละ
ครับ บางคนอาจจะบอกว่าอ้าวคุณโจคุณโจทำไมไม่อ่าคุณโจทำไมบอกว่าคุณโจแบบ
<laughs> อืม
ทำ มาให้ชงดื่มสะดวกหรือเปล่าฉันสนใจอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเราเห็นเลยเห็นว่าเออสรรพคุณประโยชน์ของเขามีเยอะ
แต่ถ้าใครมีอยู่ที่บ้านก็สามารถทำเองได
ทำเอ้งได้นะครับ
แต่ไม่ได้เอาใบสดๆไปต้มนะครับผมเห็นหลายๆคลิปแล้วไม่ใช่นะครับเราต้องทำเป็นชาชงดื่มนะครับเอาไปคั่วแล้วก็หอมมากเลย ป๋า
หรือใครจะเอาใบสดไปผึ่งแดดก่อน
อืมหอมจริงๆใช่
ถึงเอามาต้มนะครับ มันถึง
ใช่แล้วทำ
แบบว่าไม่เหม็นเขียว
แล้วพอนั่นแหละเราก็ไปคั่วฟืนไฟอ่อนๆแล้วก็โอ้โหหอมกลุ่นมากนะครับผม
ใช่ ครับผม เรื่องดีๆ ต้อง
ชาใบหม่อนบำรุงสายตาทำให้ตามองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น
แก้หวัดแก้ไอแก้เจ็บคอ
ครับผม
ก็ทำให้ชุ่มคอนะครับ
โรคปัจจุบันนี้แหละ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราคุยมากเดี๋ยวมันจะแบนอีก
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
เออ
นี่แหละครับ
ยิ่งจ้องอยู่
เรื่องดีๆสำหรับ ป๋าโจย Channel แล้วก็โจฮักนะสารคามนะครับ มาบอกมาแนะนำกัน
โอ้ นี่ชุ่มคอมากเลยนะป่า
อืม
ชุ่มคอแล้วก็เสียงนี่ก็หูแบบไปได้ดีเลย
ยอดสุดยอด <laughs>
นะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพรในการ
แจ่มเลย อืม
ออกฤทธิ์ต่อปอดและตับและก็กระเพาะอาหารไง
อืมสุดยอดสุดยอดครับ
โอ้โหแบบว่า นี่ถ้าเชื้อโรคเราอยู่บนลำคอนี่ล่ะป๋าเป็นไงมั่ง
อ๋อไปหมดแล้วมันลงกับเพาะหมดแล้ว
ลงกระเพาะไปหมดเลยนะครับ
ครับนี่
นี่แหละ
สุดยอดสุดยอด <laughs> เออ โอเคครับผมเรื่องดี
วันนี้ก็เป็นชานะป๋าเนาะ
ๆอืม
ชาใบหม่อนสาย สายพันธุ์บุรีรัมย์หกสิบนะครับเป็นสายพันธุ์ที่เรามาทำเป็นชาชงดื่มนะครับถ้าหากท่านใดนะครับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
สนใจก็ ไอ ดี ไลน์ มาเลยท่านผู้ชมโจก็จะให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ข้างบนนี้นะครับติดๆสอบถามมาได้นะครับ
สอบถามมาได้ ครับผมนะฮะ
แล้วก็ มีสิ่งดีๆเราก็จะมาบอกกันทุกเช้า
จะนำเสนอสิ่งที่ดีๆแล้วก็ที่มีผลงานวิจัยที่ใช้งานได้ผล นะครับ
ในการบำรุงประสาท
หรือว่าบำรุงร่างกายส่วนอื่นๆเนาะ
ครับมีฤทธิ์ต่อประสาทไงป๋ามันช่วยผ่อนคลายเพราะอย่าลืมนะว่าทุกวันนี้
อืม อืม
ป๋ารู้สึกว่าป๋าได้ยินเรื่องโน้นเรื่องนี้ป๋ารู้สึกเครียดบ้างไหม
หดหู่ครับ จนบางครั้งไม่อยากจะได้ยินได้ฟังอะไรเลย
ผมก็เครียดนะบางที
อยากอยู่เงียบๆแต่เอาเป็นว่าสองช่องเราก็ จะไม่มั่วจะเอาเฉพาะที่
สิ่งดีๆ
ทดสอบแล้วเห็นผลเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับผม
อืม สุดยอดครับจากป๋าจุ๋ย Channel
โจฮักนะสารคาม
ครับผม
ในการใช้สมุนไพรชาใบหม่อน
อืม ครับ
แก้อาการผ่อนคลายนะครับมีฤทธิ์ต่อระบบประสาท
อืม ใช่ใช่
นะครับ ทำให้เลือดไหลเวียนดีนอนหลับสบาย
อ่า
และทำให้สายตาเนี่ยมองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นแก้อาการเจ็บคอ
ครับ
เพราะเขาเป็นสมุนไพรที่ใบที่มีรสขมหวานเล็กน้อยเป็นสมุนไพรยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอดตับและก็กระเพาะอาหาร
และก็
แก้เจ็บคอและก็เป็นสมุนไพรแก้ร้อนในกระหายน้ำ
อืมแล้วก็เพิ่มรสชาติของอาหารได้ใส่ต้มไก่ต้มปลาประเภทต้ม
โอ้โห
ฮ่าฮ่าสุดยอดเลย
ป๋า ผมไม่อยากวางช้อนเลยนะถ้าใส่ต้มไก่นี่ใส่ต้มไก่ไม่อยากวางช้อน
แจมแจมครับ อืมโอเค
โจฮักและสารคามนะครับ
ป๋าจุ๋ย Channel ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชะงัดนักแลเลยครับ